สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยาจะพามาดู ต้นลิ้นมังกรแคระนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ จริงๆวันนี้ยามีสีเขียวนะคะ เป็นลายแบบนี้ค่ะ เห็นชัดๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นต้นแคระนะคะ ไม่ได้สูงมาก เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนก็จะมีขอบเหลืองนะคะ วันนี้ยาจะพามาดูการชำแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่ยาชำไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวยาจะพามาดู แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการเอาใบมันไปชำนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นพันธุ์ต้นแม่ที่ยา มีไว้ตั้งนานแล้วค่ะ เขาก็จะโตค่อนข้างที่จะสวยทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือ กระถางต้นแม่นะคะ คือยิ่งหากเขาแตกกอเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลายเขาจะชัดมากจริงๆนะคะ ตอนนี้ร้านค้าค่ะที่เขาส่งออกเนี่ย คือต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีนอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะชอบลิ้นมังกรแคระมาก ซึ่งช่วงนี้เป็นเหมือนไม้มงคลไม้ฟอกอากาศที่เขานิยมกันมากเลยนะคะ ทุกคน หากมี ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนตลาดต้องการเลยนะคะ อย่าลืมไปลองสรรหามาแล้วก็ เอามาลองชำดูนะคะ เดี๋ยวดูวิธียาจะชำให้ดูนะคะ เราจะเลือกใบนะคะทุกคน ก็คือเอาใบที่ทุกคนคิดว่าแบบ คือมันแก่แล้วอะหรือมันแข็งแรง ค่อนข้างที่จะแบบดูไม่สวยนะคะ คนก็ตัดมาอย่างนี้เลยค่ะ พอไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะงอกนะคะทุกคน คือไม่ต้องกลัวมันจะตายเลยนะคะ ยิ่งเรามีต้นอย่างเงี้ย นี่นะคะ จริงๆมันมีก็คือเราจะขยายเขาโดยหน่อก็ได้นะคะ ก็คืออันนี้เขาก็จะจริงๆเขาเกิดง่ายมากนะคะ การมีหน่อเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ นี่แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะยาได้ประมาณ5ใบยาจะอันนี้5ใบก่อนนะคะ ทีนี้ ยาก็ เดี๋ยวนะคะ จริงๆยาชำไว้ตรงที่เดิมก็ได้นะคะ ดินเขาอุดมสมบูรณ์ เนี่ยค่ะ ยาก็ปักไว้อย่างเงี้ยเฉยๆค่ะ เอาดิน ปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เห็นไหม มันเหมือนตัวโน้นนะคะ ที่ยาปักไว้ ยาก็ปักไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ากระถางนี้มันก็เป็นกระถางใหญ่อยู่แล้ว ยาก็สามารถปักได้ เห็นไหมคะ คือไม่ได้ยากเลย เขาจะใช้เวลาประมาณแบบ2 เดือนได้นะคะ ที่เขาจะมีราก เดี๋ยวยาจะให้ไปดูรากที่ยาชำไว้ ยาชำไปทั่วค่ะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน ยาก็ชำไว้อย่างนี้แหละ ไว้ในกระถางเดิมของมันนี่แหละค่ะ ทุกคน แล้วเขาก็จะเกิดยอด ขึ้นอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเกิดยอดขึ้นมาเกิดรากนะคะ ถ้าเกิดรากปุ๊บเราก็เอามาใส่กระถางเล็กๆ แล้วเราก็ เลี้ยงเขาต่อ เขาก็จะมียอดแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวยาจะให้ไปดูที่ยาชำไว้ ยาไปชำไว้กับไอ้ตัวกระถางอื่นๆนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนี่ยาชำไว้อยู่ในกระถางนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะอยู่ในอโกนิมานะคะ ยาจะ ดึงออกให้ดูนะคะ ทุกคน นี่ ยาชำไว้ อันนี้ประมาณ2 เดือนนะคะ เดี๋ยวยาจะถอนให้ดูนะคะ นี่ทุกคน ดูค่ะ อันนี้2 เดือนเนี่ยเขาก็จะมีรากขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ จากต้นแม่ต้นเดียวเนี่ย เราเอาใบที่เขาแข็งแรงเนี่ยมาชำนะคะ เราก็จะได้รากแบบนี้เลยค่ะทุกคน คือต้นลิ้นมังกรเนี่ยคนเลี้ยงง่ายมากค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย แค่ใช้ใบ เนี่ยค่ะ ตัดโคนแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มาเสียบไว้ เราก็จะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปปลูกในกระถาง คือแค่นี้เราก็จะมีต้นใหม่เกิดขึ้น เขาก็จะมียอดขึ้นตรงนี้ค่ะ มีหน่อขึ้นมาใหม่ตรงเนี้ยค่ะ อยู่ตรงริมตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวเลี้ยงใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีหน่อใหม่เกิดขึ้นมา เนี่ยนะคะ ไปลองทำดูนะคะทุกคน เดี๋ยวยามีอีกที่หนึ่งที่ยาปักไว้ทั่วเลยนะคะ อันนี้ยาก็ปักทิ้งไว้นะคะ คือตอนที่ยาชำหน่อแล้วทีเนี้ยใบมันหลุดค่ะทุกคน ยาก็เลยมาชำเอาไว้ ดีกว่าแบบ ทิ้งเปล่าๆค่ะ เดี๋ยวยาถอนให้ดูนะคะ นี่ถอนพร้อมกันเลยนะคะทุกคน อันนี้อายุประมาณสัก1 เดือนได้ค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้ยาจะ ไอ้นี่ ปักช้ากว่า ทุกคนเห็นรากไหมคะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือยาสามารถที่จะ จริงๆยาถอนไม่ค่อยดี จริงๆมันมีราก มันมีรากเยอะอยู่นะคะทุกคน แต่นี่ก็แค่นี้ยาก็สามารถเอาไปปลูกในกระถางอื่นแล้วนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ แค่ใช้ใบนะคะ แล้วก็ปักลงดินนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อย 1 เดือนถึง 2 เดือนเนี่ย เขาก็จะมีรากขึ้นมานะคะ บางคนก็จะเอาไปแช่ในน้ำ แล้วก็อาจจะใส่ ไอตัวเขาเรียกว่าน้ำชูกำลังค่ะ สัก 2-3 หยดนะคะ มันเป็นน้ำยาเร่งรากดีนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ เขาก็จะออกรากง่าย แล้วทีนี้ก็ไปใส่กระถางแล้วก็ปลูกได้เลย ก็จะเป็นต้นใหม่ที่สวยเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ตอนนี้ ลิ้นมังกรแคระเป็นไม้ฟอกอากาศที่คนนิยมกันมากเลยนะคะทุกคน แล้วบางร้านเนี่ยเขาทำส่งออกเลยนะคะ เป็นที่นิยมและก็สวยเป็นมงคลต่อบ้านด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยาจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามยาไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ